วันนี้แม่อ้อมจะมาคุยกันเรื่องวิธีใช้ทรายของแม่อ้อมนะคะ คือแม่อ้อมเนี่ยใช้ทรายเนี่ยทั้งหมดเนี่ยนะคะ ก็คือว่า สามถุงเนี่ย ในหนึ่งครั้งนะคะ แม่อ้อมจะใช้ทั้งหมดสามถุง คือเนี่ยอย่างเช่น ตอนนี้แม่อ้อมเนี่ยล้างกระบะนี้ละนะคะ ล้างกระบะนี้เสร็จปุ๊บ แม่อ้อมก็จะมาร่อนทรายก่อน ทรายอ่ะขึ้นชื่อว่าเบนโทไนท์อะนะคะ ยังไงก็มีฝุ่นนะคะ มากน้อยยังไงก็มี มันอยู่ที่ว่า เอ่อ เทลงไปแล้วมันจะฟุ้งไหม แต่ถามว่าอันเนี้ยแม่อ้อมยังไม่เคย ไม่เคยเททรายลงไปเลย ไม่ว่าจะยี่ห้อไหนก็แล้วแต่นานมากแล้ว เพราะว่าครั้งแรกที่เจอยี่ห้อหนึ่งอ่ะ พอเทไปแบบมันฟุ้งกระจายมาก แล้วทีนี้เนี่ยยี่ห้อนั้นเนี่ยเวลาแม่อ้อมตักขึ้นมาเนี่ย คือมันจะเหลือเศษทิ้งอ่ะประมาณเกือบเกือบครึ่งถุงนะคะ เพราะว่ามันเป็นฝุ่นทั้งหมดเลย แม่อ้อมก็เลยต้องใช้วิธีร่อนเอา เพราะว่า ถ้าไม่มีฝุ่นมันก็จะดีกว่า ถ้าถามว่ามันมีไหม มันก็ต้องมีนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเด็กๆใช้ไปสักระยะหนึ่งอะ ยังไงเขาก็ต้องเหยียบแตก เหยียบแตกมันก็ต้องมีฝุ่น แต่ว่ามันก็จะมี ถ้าสมมุติว่ามี มันก็จะมีน้อยกว่าการที่เราเทลงไปเลย เพราะว่าการที่เราเทลงไปเลยอะ ยังไงยังไงมันก็มีนะคะ ทีนี้เนี่ย เอ่อ แม่อ้อมก็จะใช้อย่างนี้นะคะ คือสมมุติเนี่ยแม่อ้อมล้างกระบะละ หนึ่งกระบะใช่ไหมคะ กระบะเนี่ยก็จะเป็นกระบะใหม่สำหรับตอนกลางคืน เพื่อให้เขาใช้ของใหม่ในตอนกลางคืน ซึ่งกลางคืนเนี่ยเราจะไม่ได้เห็น แล้วก็เราจะไม่ได้เก็บ เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องอยู่แบบสะอาด แม่อ้อมก็จะกระบะเนี่ยก็จะค่อนข้างเต็ม กระบะกลางคืนเนี่ยจะค่อนข้างเต็ม ใช่ไหมคะ พอเติมเสร็จแล้วหนึ่งกระบะเนี่ย เอ่อ กระบะของ อันนี้จริงๆแล้วตอนแรกก็คือเป็นกระบะกลางวันนะคะ กระบะกลางวันก็คือ จะเป็นของกลางคืนที่ เอ่อ เปลี่ยนเอามาใช้ตอนกลางวัน เพราะว่าพอกลางวันมันมีลิมิตในการทิ้ง เราก็จะเอากระบะเนี่ยมาเปลี่ยนเป็นตอนกลางคืน เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยตอนเนี้ยมันจะกลายเป็นกระบะตอนกลางคืน กลางคืนของแม่อ้อมคือหลังห้าทุ่มไปแล้ว หลังห้าทุ่มไปแล้ว เพราะว่าหลังจากที่เรานอนหลับไปแล้วเนี่ย เราจะไม่ได้ไปเห็นว่า เอ้ย เขาฉี่เขาอึอะไรเงี้ย เราจะให้เขาแบบสบายๆ แต่ถ้าเป็นกลางวันเนี่ย ระหว่างวันเนี่ย เราก็ ตั้งแต่แปดโมงเช้าจนกระทั่งถึงประมาณสี่ทุ่ม เราจะเห็นว่าเขาอึฉี่มากน้อยขนาดไหน แม่อ้อมก็จะคอยเก็บ จะคอยเก็บ แล้วน่าจะประมาณสักสอง สองครั้งหรือสามครั้งนะคะ และแต่อันเนี้ยกระบะกลางคืนเนี่ยก็จะถึงเช้าแล้วแม่อ้อมก็จะเปลี่ยนยกกระบะ แล้วก็เอากระบะของกลางวันเนี่ยเสียบให้เขาไป ทีนี้เนี่ยพอกระบะที่เป็นของกลางวันเนี่ย ลิมิตของทรายเนี่ย ถ้ามัน สมมติแม่อ้อมเทเนี่ยถุงเนี่ยถุงที่หนึ่งแล้วนะคะ อันนั้นแม่อ้อมก็จะไม่เทละ แต่ถ้ามีเหลือเศษอยู่แม่อ้อมจะเทจนกระทั่งใช้จนหมด หมดแล้วนะคะ หมด หมดอันนั้นแล้วปุ๊บ แม่อ้อมก็ จะ อันนั้นหมดสภาพแล้วแม่อ้อมก็จะเอาตัวนี้ลงไปตอนกลางวัน แล้วก็จะล้างกระบะนั้นแล้วก็เปลี่ยนกลับเข้ามาใหม่ แล้วก็เพิ่มอีกหนึ่งถุง แม่อ้อมก็จะวนเวียนใช้อยู่อย่างเงี้ยค่ะ ก็คือ limit ก็คือไม่เกินสามถุง เราก็ต้องเปลี่ยนทรายแล้ว เพราะว่า เดือนหนึ่งก็ใช้ประมาณหก หกถุงมั้งแม่อ้อมเนี่ย ว่าแม่อ้อมจะเปลี่ยนครั้งละสามถุง เราก็จะดูเอาด้วยนะคะว่า มันเป็นยังไง เขามีอึเยอะไหมอะไรไหมอย่างเงี้ย เพราะว่าที่บ้านเนี่ยก็ไม่ได้เลยเรื่องความสะอาด มากมายค่ะ ถุงนึงเนี่ยแม่อ้อมอ่ะร่อนทีนึงเนี่ยเกือบหมดนะคะ เพราะว่ามันจะต้องใส่แบบ อันนี้ไซส์กระบะไซส์ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล ก็คือกระบะใหญ่ เพราะเขาสี่ตัวแล้วก็อยู่ในกรง นะคะ แต่ว่าโอ้โหแม่อ้อมเห็นบางคนใช้ทรายแล้วแม่อ้อมแบบ ตาย คือเนี่ยเนี่ยของเจ้าน้ำตาลเนี่ยแม่อ้อมเปลี่ยนให้มันตั้งแต่สงกรานต์นี่เดือนใหม่แล้วนะคะ แล้วมันก็ยังไม่ได้ซื้อทรายเลย แล้วแบบไม่รู้ว่า คือตอนที่แม่อ้อมไปตักทีนึงเนี่ยคือมันร่วนหมดแล้ว คือมันละเอียดเป็นผงหมดแล้วอะมันไม่ได้แล้วค่ะ ถ้าอย่างนั้นน่ะ แล้วเนี่ย อ่า อันนี้คือทรายของที่แม่อ้อมใช้ ที่แม่อ้อมใช้เองนะคะ อืม ถามว่ามีฝุ่นไหม แม่อ้อมบอกเลยว่ายังไงก็มี มากน้อยยังไงก็มีนะคะ บอกเลยว่าเบนโทไนท์เนี่ยจริงๆนะคะ ไม่ใช่ว่าฝุ่นน้อย ฝุ่นมาก อันนี้เป็น อันนี้คือตอนนี้แม่อ้อมตักคือกลิ่นมะนาวเนี่ย แม่อ้อมเห็นฝุ่นนะคะ นี่ แต่จริงๆเนี่ย อ้อมแม่อ้อมแนะนำนะคะ ควรจะซื้อกระชอนแบบนี้ นี่แม่อ้อมซื้อร้านยี่สิบบาท ร่อนดีกว่าค่ะ นะคะ เพื่อ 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 เรียกว่าอะไร สุขอนามัยของเด็กๆอ่ะ เราร่อนดีกว่านะคะ เพราะว่ามันไม่อย่างนั้นนะ มันจะมีฝุ่น เพราะว่าถึงยังไงเวลาเขาเหยียบแตกเหยียบอะไรอย่างเงี้ย มันจะดีกว่านะคะ อย่า อย่าเทลงไปเลยค่ะ นะคะ อืม เพราะว่าถ้าเทลงไปเลยเนี่ย มัน มันลงไปหมดเลย มันก็ไม่มีแต่ฝุ่นนะ เอาอย่างนี้ดีกว่า แล้วถามว่าเวลาเก็บกระบะทราย นะคะ เวลา เวลาที่แม่อ้อมเก็บกระบะ เก็บทราย เก็บอึเหมือนกันนะคะ คือเก็บอึเนี่ยแม่อ้อมไม่ได้ ไม่ได้มาถึงมาตักเลยนะ แม่อ้อมก็จะร่อน จะร่อน ร่อน ร่อนกระบะ ร่อน ร่อน ร่อนก่อนนะนะคะ ร่อน ร่อนเพื่อให้ ให้ฉี่หรืออึเนี่ย เอ่อ มันคลุกไปกับทราย แล้วแม่อ้อมถึงจะมาตัก เพราะฉะนั้นมันก็จะเก็บค่อนข้างง่าย แล้วมันก็จะไม่แตกด้วย และอีกอย่างคือทรายตัวนี้มันไม่เป็นโคลน เวลาเก็บนะคะ แม่อ้อมเก็บเนี่ยมันก็จะขึ้นออกมาง่าย อยากจะให้ดูอึก็ไม่อยากจะให้ดู เพราะว่าในนี้มันเป็นก้อนแบบ คือถามว่าใช้ทรายมาก็หลายยี่ห้อแล้วนะคะ อันนี้ก็คือ ก็คืออยู่ในคุณภาพที่ปริมาณอยู่ที่ระดับดีระดับหนึ่ง ดีกว่าในสิ่งที่ เอ่อ ทรายที่แม่อ้อมเคยซื้อที่มันแพงกว่านี้ นะคะ แล้วก็ มันก็ไม่ ไม่ได้ดีไปกว่านี้เลยอย่างเงี้ย อันนี้โอเคเลย อันนี้โอเคมากๆ แล้วก็ดับกลิ่นได้ดีด้วย อันนี้กลิ่นมะนาว ถามว่ากลิ่นมะนาวเนี่ย ได้กลิ่นน้อยมากนะ ถ้ากลิ่นที่ ที่ ที่แรงที่สุดคือแป้งเด็กนะคะ แต่แป้งเด็กก็จะมีฝุ่นเยอะนะ แต่ว่ากลิ่นเขาจะกลบกลิ่นได้ดีมาก แล้วก็มีกลิ่นหอม แต่มะนาวเนี่ยมันจะอ่อนมาก แล้วก็กาแฟค่อนข้างอ่อนนะคะ กลิ่นจะค่อนข้างอ่อน กลิ่นมันจะไม่ได้ฉุนหรือรุนแรงอะไร แต่ถึงยังไงจะมีกลิ่นยังไงก็แล้วแต่เนี่ย สักระยะหนึ่งกลิ่นมันก็จะเหลือออกไปหมด มันก็จะเหลือแค่บางเบานิดหน่อยเอง แต่ แต่ แต่แป้งเด็กเนี่ยมันยังอยู่ อยู่ อยู่พอสมควรเลย กลิ่นของมันอยู่พอสมควรแล้ว เท่าที่แม่อ้อมใช้นะ แล้วก็แม่อ้อมบอกเลยว่าไอ้พวกอุปกรณ์การใช้ของแม่อ้อมเนี่ย เอ่อ ที่ตักทราย ที่เก็บ แม่อ้อมล้างทุกเช้านะคะ ล้างทุกเช้าบอกได้เลยว่า ไม่ล้างไม่ได้ ไม่ล้างแม่มันตายแน่เลยค่ะ คือแม่มันตายไม่ใช่ลูกนะคะ และส่วนลูกก็เหมือนกัน ลูกก็ประมาณว่าไม่ได้ นิดนึงก็ไม่ได้ หน่อยนึงก็ไม่ได้ เหมือนกับแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันอนามัยอ่ะ พี่เมฆนี่ไม่ได้แล้ว ถ้าพี่เมฆเรียกแม่อ้อมนี่แม่อ้อมต้องมาเก็บทันที แค่อึนิดนึง ถ้าเขาจะลงเนี่ยไม่ได้เลยนะคะ แต่ว่า คือ เราก็ต้องคอยดูเขาอะด้วยส่วนหนึ่ง เพราะว่าบางทีถ้าเขาไม่ลงเนี่ย เขาก็ไม่รู้ แต่เขาได้กลิ่นก็ไม่ได้เหมือนกันเรียก ไม่ได้เลยคนเนี้ย อย่าลืมนะคะ นี่ค่ะ ทรายแมวที่แม่อ้อมใช้อยู่ Perfect Cat นะคะ อันนี้หลังจากร่อนลงกระบะหมดแล้วนะคะ เหลือแค่นี้ค่ะ ที่เป็นฝุ่นเล็กๆนะคะ ยังมีเม็ดอยู่นะคะ แล้วก็จะมีฝุ่นอยู่ในเนี้ย เป็นผงๆเล็กๆอยู่แค่นี้ก้นถุงค่ะ แต่ถ้าเกิดว่ามันมันมันบางยี่ห้อแบบเยอะมาก อันนี้แบบเหลืออยู่แค่นี้ค่ะก้นถุง แม่อ้อมลงกระบะหมดแล้วเนี่ย อืม เต็มเลยค่ะ เต็มสตรีมเลย นี่คือกระบะกลางวันนะคะ กลางวันเนี่ยพอเย็นปุ๊บแม่อ้อมก็ จะดูถ้ามีฉี่แม่อ้อมก็จะเก็บเก็บเสร็จแม่อ้อมก็จะเสียบไว้เหมือนเดิม แล้วเขาก็จะใช้ตอนนี้ตอนนี้มันยังมีที่เป็นกลิ่นแป้งเด็กอยู่แม่อ้อมก็จะใช้จนกว่าจะหมด แล้วก็พอหมดปุ๊บคือทรายจนเหลือน้อยที่สุดแล้วแบบว่าไม่ได้แล้วแม่อ้อมก็จะทิ้งแล้วก็เปลี่ยนใหม่ จะไม่เติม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 ตลอดนะคะไม่นะคะ ก็คือใช้เป็นแบบถุงๆไปแบบเอาอย่างนี้ดีกว่า เพื่อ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 ความเขาเรียกว่าความสะอาดของลูกๆนะคะ นอนฟังแม่ตากพัดลมกันเลย <laughs> นอนตากพัดลมกัน เช้าขึ้นมาก็เรียกแล้วเนี่ยนอนเป็นแถวเลยค่ะ เนี่ยนอนกันเนี่ย ติดพัดลมแล้วค่ะ เช้าขึ้นมาต้องเรียกลงมานอนกองกันมันร้อนวันนี้ร้อนมากเลยอากาศ ร้อนกว่าทุกวันเลยอะ นอนหอบแฮกๆอยู่เนี่ยค่ะ นอนหอบแฮกๆอยู่เนี่ย